คือปกติแบงค์เขาจะไม่มาบอกเราอะค่ะแบบเปอร์เซ็นต์ capacity เท่าไหร่ หรือว่าคิดรายได้ยังไงโบนัสคิดไหมเงินเดือนคิดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ชื่อนิ้งนะคะ ตอนนี้ก็แบบมาศึกษาเรื่องการลงทุนด้วย แล้วก็มีทำแบบเป็นล่ามฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะเป็นคนที่แบบลงทุนมาอยู่แล้ว คือด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ไทยไงช่วงนั้นจนแบบตอนนี้เพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ ก็เลยแบบยังไม่ได้แบบลงละเอียดลงลึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเจอพี่ส้มก็คือเขาแบบเขาทำแบบมาไกลมากแบบถ้าดูประวัติเขาแล้วคือแบบตั้งแต่แบบโหเขาลำบากมาแล้วก็แบบค่อยๆสร้างพอร์ตขึ้นมาแบบใหญ่ยิ่งใหญ่มาก ก็เลยแบบประทับใจตรงนั้นก็เลยมาเรียน คือครูส้มเขาความรู้เยอะมากๆจริงๆ คือเหมือนเขา pro ในเรื่องอสังหา ไม่ใช่แค่เรื่องอสังหา เหมือนกับว่าเขารู้ทั้งแบบ marketing ภาษีบัญชีแบบเยอะมากๆ ก็คือได้ความรู้จากเขาเยอะมากเลย แล้วก็แบบสามารถเอามา adapt กับพอร์ตตัวเองได้ แล้วก็แบบคุ้มค่าเรียนอะได้ความรู้ทั้งด้านอสังหา แล้วก็การจัดพอร์ต ด้านบัญชี ด้านภาษีคอร์สสินเชื่อก็จะลงลึกในรายละเอียดของแบบเรื่องการกู้แบงก์คือปกติแบงก์เขาจะไม่มาบอกเราอะค่ะแบบเปอร์เซ็นต์ capacity เท่าไหร่ หรือว่าคิดรายได้ยังไงโบนัสคิดไหมเงินเดือนคิดอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือปกติไม่ได้อยู่ไทยอยู่แล้วก็ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เรื่องพวกนี้แล้วแบบต่อให้เป็นคนที่อยู่ไทยอย่างเงี้ยเพื่อนที่ทำงานที่ไทยมานานๆก็ไม่ได้มีใครรู้เรื่องนี้แบบคนที่แบบทำงานแบงก์อะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ก็ยังมีเลย ก็เลยแบบว่าคอร์สสินเชื่อก็จะเป็นคอร์สที่แบบปูพื้นฐานในเรื่องของแบบว่าทำให้เราสามารถเล่นกับหนี้เนาะ <laughs> คือแบบกู้โดยที่ลดความเสี่ยงให้น้อยให้มากที่สุด เพราะว่าจริงๆการกู้โดยการลงทุนอย่างเงี้ยมันใช้ OPM มันใช้แบบ other people's money อย่างงี้เนาะแต่ถ้าเรา leverage เป็นมันจะได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีคือมันก็เสียเยอะใช่ไหมคะก็แบบลดความเสี่ยงได้ดี ซึ่งถ้าให้พูดส่วนตัวจริงๆแล้วอะถ้าลงก็คือลง 2 คอร์สไปเลยดีกว่า เพราะมันแบบได้เยอะกว่า แต่คนที่แบบไม่เคยลงทุนเลยแบบอยากจะลองเริ่มดูอะไรเงี้ยโอเคอันเนี้ยแนะนำจริงๆ แต่ถ้าไหนๆจะลงแล้วอะลง 2 คอร์สไปเลย หรือจริงๆก็คือลงไปเว็บเลยเพราะจะแบบได้จัดพอร์ตให้อะไรเงี้ยคือแบบดีมาก ก็ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ก็ลงเลยไม่ต้องลังเลแล้วอย่าเสียเวลาเวลาก็คือเงินเนาะเสียเวลาก็เสียเงินไปอย่างเงี้ยก็แทนที่จะแบบไปลองผิดลองถูกก็เอาประสบการณ์ของครูส้มมาจัดทำพอร์ต